สำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ญี่ปุ่น ตามนโยบายสำนักงานตำรวจแห่งชาติภายใต้การนำของพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและพลตำรวจตรีภานุมาศบุญยลักษณ์รักษาราชการแทนผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองได้ปราบปรามการกระทำผิดของกลุ่มคนต่างชาติที่ใช้ไทยเป็นฐานก่อเหตุอาชญากรรม โดยล่าสุดสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองร่วมกันกับสถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ชาวญี่ปุ่นในจังหวัดชลบุรีที่หลอกผู้สูงอายุญี่ปุ่นโอนเงินโดยอ้างว่าเป็นเงินคืนประกันสุขภาพตรวจสอบพบแก๊งนี้หลอกเงินได้กว่า ห้า ล้านบาทต่อวัน
เปิดอยู่ขณะทำงานนะครับ
การบุกค้นเกิดขึ้นสองจุดโดยพบผู้ต้องหาห้าคนพร้อมหลักฐานสำคัญ
จะเป็นลักษณะนี้นะครับซึ่งเราก็ได้ทำการแปลภาษาเบื้องต้นขณะเข้าทำการตรวจค้นเนี่ยปรากฏว่าเป็นสคริปต์ในการสนทนาในการหลอกลวงเหยื่อนะครับ
มีทั้งโทรศัพท์สคริปต์ที่ใช้หลอกลวงและข้อมูลของเหยื่อ
ซึ่งสอดคล้องกับที่ตัวเหยื่อเองที่เคยหลบหนีมาจาก
โดยหนึ่งในนั้นเป็นอดีตสมาชิกยากุซ่าชื่อดัง
กลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี้นะครับ
ซึ่งนำเงินไปฟอกผ่านธุรกิจในไทย พลตำรวจตรีภานุมาศบุญยลักษณ์ได้เพิกถอนใบอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรไทยและเตรียมขยายผลจับกุมเครือข่ายเพิ่มเติม